บางคน เรื่องราวต่างๆผ่านไปตั้งหลายสิบปี แต่เขาก็ไม่เคยหยุดทำร้ายตัวเอง ก็เพราะว่า เขาไม่ได้ฝึกสติ อย่างถูกวิธี จึงไม่มีปัญญา รู้เท่าทันความคิด ที่กำลัง ทำร้ายตัวเองอยู่ เพียงแค่เรามีสติรู้ทัน วางมีดด้ามนั้น แล้วหันกลับมาดูแล แผลของตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก และคนที่เขารักเรา ใช้ชีวิต อย่างมีความหมาย ในทุกๆวัน เพียงแค่พลิกความคิด ชีวิตก็เปลี่ยน ขออวยพร